Music Box เพลงเพราะตลอดเวลา
สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังได้เวลาเติมความรักกับ Love on Air รักออกอากาศทุกวันเสาร์สามทุ่มถึงสี่ทุ่มค่ะคุณผู้ฟังเชื่อเรื่องของพรหมลิขิตไหมคะการที่คนสองคนจะมาพบทำความรู้จักและรักกันขึ้นอยู่กับเวลาและโอกาสที่เหมาะสมและไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะคะกว่าที่คนสองคนจะหากันจนเจอเหมือนเพลงเพลงนี้ค่ะ
สิ่งที่ฉันหวัง สิ่งที่ฉันคอย อาจดูเหมือนเลื่อนลอย เกือบจะฝันไป มองหาคนคนหนึ่ง ที่ไม่รู้เป็นใคร และไม่รู้เมื่อไรจะพบคนผู้นั้น
ส่วนชีวิตฉัน บอกเลยว่ามี เจอคนที่แสนดีอยู่ทุก